ทำชายมากมายแล้ว ซึ้ง
พามาเบิ่งอ้ายมนต์แคนค่ะ
แทนที่จะลืม เรานั้น ยัง ใจ บอกใจอย่าเผลอ เน้อใจอย่าไปไปหา เขาควงคู่มาให้เห็นแอนเป็น มา หลอกให้ตัวเองผมเห็นไม่ได้เลยใจ รู้ว่า ชายของเขาเราอย่าไปเลย เส้นลงสึก เอาคนผิดหวังตารักต่อรองเขานอนและบอกหัวใจเอ่ยประเทศเจ้า เราเฮ็ดสั่งหนักบ่เบาบางจากเป็นอย่างใจไปน้องมา หักเขาลายอ่อน ทิ้งลายคอนมาอ่อนมาอ่อนฉันไปมาซ้อนใจเชื่อเปลี่ยนห่วงใจยังทวงหวังสิลืมผู้นั้นหัวใจเอ่ยมาแทงตา เยอะ ขออภัยหลายครับโอกาสหน้าจะบอกกันจะบายกัน เสียดายครับ สอบถามหัวใจตัวเองทุกวัน ผู้หญิงคนนั้นเขามีความดีส่วนไหน ที่เรือน้อง
พามาเบิ่งอ้ายมนต์แคนค่ะ
มาพบแล้วตาจากไป
เมื่อกี้เห็นหน้าสดไปแล้วตอนนี้จะพามาเบิ่งอ้ายมนต์แคน
สมแล้ว ก็ให้น้ำตา ทุกวัน ส่วนปากเราพูดเต็มปากว่าแสนลืมใจเราเหลือเธอสักดวงก็น่าเย้ยยัน
โอ้คนเบิ่งอ้ายมนต์แคนอย่างหลาย
แทนที่จะโกรธเกลียดเขาอย่างนกทา
41 คนแล้วนะคะ
หัวใจยังต้องการทุกวันยังเป็นภาพเก่า มัวเมาผู้สาวคนนั้น มัวเมามักผู้สาวคนนั้นตัดใจหลายครั้งหลายเทื่อผมเรือว่าเขาเจ้าสัว โง่ละสามบ่อายยัง ฝันไปลืมเขาได้บ่ลงยังฝันไปลืมเขาได้บ่ลงใจ คิดคงคือกับน้องแก้วบ่เห็นของแก้วสี ใดสี ใด
ไปแน่อยากเบิ่งเขาว่าตีอ่ะ
เมื่อไรแค่น้อยครับหายแตกน้องคนแค่ ยาวต่อครับ เดี๋ยวติดเชื่อน้ำผม เจ้าทิ้งลงใจ หนีไปกับรถแอมแวนบอกคุณลุงบอกมีเดือนพวกแขนลูกเดือแห่งเดือพวกมาลาย บอกมีหวังรถคนสั้นแดง ของมอเตอร์ไซค์เจ้าจึงเป็นตัวเปลี่ยนใจ หนีไป กับเขาต้อง สอง เสร็จไอเสร็จปะกงดัง ใจพี่น้องเจ้าพ่อมันแก่น เพียงไอที่เคยอยู่ในแผนเมื่อตอบแทนให้เป็นตัวสำรอง เคยตั้งกอดแอวซ้อนไทยสิแฟนกันให้กับไอสองต่อสองสุดท้ายจบรถเพียงได้มองเจ้ายอมบอกสายทางเขา เธอไหนกันก่อนกันเนาะ เอาคักคัก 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 ให้พวกพาเป็นสารสมมักสมใจโอสาวให้คักคักให้มันสมัครความสุขเลยเจ้า หลงเสน่ห์บอกสายจนลืมท้ายมอเตอร์ไซค์คันเก่า มันจบแล้วฮักเอา เมื่อฮักแท้แพ้ความสบาย เปิดออดหลอดน้ำแดงเชิญมีแห้ง น้ำสู่กับไอเรือมันหน่อยน้ำสิ่งเจ้าหวังมันก็ยังห่างไกล เขาคนนั้นเป็นรถฟ้าฟ้าบ่ยากสิพาเจ้าฮอดจุดหมายไอ้คมหน้ากับแห่งมอเตอร์ไซค์ไปนั่งเบาะซ้ายไปสู่ชีวิต กราบขออภัยหลายๆ เลยต้องขออนุญาตงดจับมืองดรับ มาไล่พี่น้องก่อนนะครับส่วนตามแล้วก็ขออนุญาตไปเป็นไทยบัตรเข้าสักวันเนาะจังหวัดกันเนาะ เอาครับครับ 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 ให้เขาพาไปสารสมรักสมใจโอสาวเอาให้คักคักให้มันสมัครความสุขเลยเจ้า หลงเสน่ห์บอกสายจนลืมท้ายมอเตอร์ไซค์คันเก่า จบแล้วฮักเอา หากแท้แพ้ความสบาย ขอบคุณครับ เปิดออดหลอดน้ำแดงเชิญมีแห้งกับเขาโลดนะ กับไอ้แน่มันจ้อยยับยา สิ่งเจ้าหวังพัดเขายังห่างไกล เขาคนนั้นเพิ่นน้องมากกว่าบ่ยากสิพาเจ้าฮอดจุดหมายอายกบหน้ากับแฮนด์มอเตอร์ไซค์รถคันของชายไปก็มี ก้มหน้ากับแฮนด์มอเตอร์ไซค์เชิญจงไปสู่วิ ขอไปได้หลาย เอาเท่านา เท่านาจังฝากคนแค่เนาะ ขออนุญาตบอกห้องรับนะพี่น้องเนาะเอาไปฝากลูกหลานเนาะ ยายบาปเด้อเฮ็ดจังไดเนาะ ผมได้วิธีแล้ว ขอบคุณที่หลายขออภัยหลายๆเด้อครับอย่าให้บาปเด้อ เอาใส่ดีน้องน้องเนาะ ไปเฮ็ดบุญน้ำมนต์แคนมือเสาร์นะครับ ท่านสกลนคร ขอบคุณครับใจบาปเด้อพอเด้อ อย่าเฝ้าเกียรติให้มนต์แคนเด้อ อันนี้เป็น ต้องบอกว่าเป็นคำสั่งของมนต์แคนนะครับถือว่าปฏิบัตินะครับเป็นมติของทางบริษัทนะครับแล้วก็ของทางผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมบอกว่าเพื่อลดการ แพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับแล้วก็ป้องกัน นี่คือเป็นการป้องกันนะครับพี่น้องโมโหแต่ว่าอยู่น้ำผมจะมีเชื้ออย่างแน่ <laughs> อาจจะหลายว่าสั่นก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเขาอยู่ไกลๆกันจังหน่อย ครับ รางวัลก็ใส่กองพี่น้องจะให้บาปเด้อขอบคุณครับ ขอบคุณพัดลมเคลื่อนที่ครับ <laughs> ได้บุญให้หลาย เงินผมจะไปตากแดดซะก่อน เอา พอใส่เราฟังเพลงกันต่อครับผมเป็นการเสียเวลาครับวันนี้พี่น้องได้ฟังเรื่องก่อนพร้อม เอามันม้วนจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบพระคุณครับ สาธุ ขอบคุณครับ อันกูบ่ลำเอียงไปทางเขา หลายกว่า คงสิบ่มีใจ จนเขาเข้ามาแทรกแซง
มีคนอยากออกกล้องนั่นไหมล่ะ
ล้ำเส้นเขตแดนหัวใจ มอบให้เขาเปิดทุกตำแหน่งบ่เหลือส่วนแบ่ง
มีคนอยากออกกล้องนั่น
เศษใจไว้ให้
พี่น้องว่าเบิ่งมนต์เข็มเขาขึ้นหนาว่าเป็นผีตะกี้หลอก
อาย โอ้หักบ่แม่นเรื่องยากพอเดาออกอยู่ ว่าตอนนี้ ควรสู่หรือว่าทำใจ
หนาขาวกันหลายแท้ เบิ่งมนต์แคนต่อค่ะมนต์แคนมนต์แคนเบิ่งซ้ำนี่ล่ะ
สลาสิทธิ์เป็นอายให้เขาได้เป็นแฟน
ที่ได้เดินควงแขนประตู
เดินควงแขนเปิดโต
เต็มที่
เต็มที่ อายขอเป็นแค่คนหวังดีสิรับเอาความเจ็บดอกสุยา สถานะอยู่ในเวทที่ได้เปลี่ยนมาพบเขาสถานะสองเฮายังแฟนเก่าอย่าเฮาดัง
น้องส้มขออนุญาตไอ้เพชรยังขออภัยเด้อ
ได้แค่ห่วงเจ้าอยู่ห่างๆถึงอายเจ็บก็สิหัวซายังจังได้เจ้า ก็เศร้า
สบายดีอยู่เพื่อน
อายอยากขอ
สวัสดีเพื่อนแพลวด้วยนะ
ลองใจ ให้เจ้า คันบ่ทันลืมเขา
เบิ่งมนต์แคนเบิ่งมนต์แคน
อายสิเหงาเป็นหมู่ ที่อายให้ความสำคัญ ก็เพื่อสิเห็นเส้นทางไปต่อบ่ว่าเอ่ยขอ แล้วแต่เธอสิตัดสินใจ
มันทุกคนเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ว่าสิได้โทรหากัน
คนหลายหลายค่ะพวกนี้ คนหลายแห้งค่ะคนนี้ มืดฟ้ามัวดินนะคะนี่ขนาดฝนตกได้เนี่ย
โอ้ หักบ่แม่นเรื่องยากบ่เดาออก ว่าตอนนี้ ควรสู่หรือว่าทำใจ สละสิทธิ์เป็นอายให้เขาได้เป็นแฟน ได้เดินควงแขนเปิดโตเต็มที่ อายขอเป็นแค่คนหวังดีที่รักเอาความเจ็บดอกสุยา สถานะอยู่ในเวทที่ได้เปลี่ยนมาพบเขาสถานะสองเฮายังแฟนเก่าอย่าเฮาดัง ได้แค่ห่วงเจ้าอยู่ห่างๆถึงอายเจ็บก็สิหัวซายังจังไดเจ้า
แต่งเสร็จแล้วค่ะ
ก็เศร้า ขอเป็นห่วงเจ้าอยู่ห่างๆถึงอายเจ็บก็สิหัวซายังจังไดเจ้า ก็เศร้า หัก เป็นใจเจ้ากับเศร้าหัก ของแฟนๆเก่า ที่ห่วงเจ้าอยู่ฝั่งทางเขาบ่ ขออภัยหลายๆครับขออนุญาตงดลายมือกัน เพื่อได้เลทงามแท้ไม่แข็ง <laughs> หลวงพ่อรวยบ่แม่นบ่ ใช่ไหมแม่นบ่
เย็นดีอยู่ค่ะฝนตกวังเว้นค่ะ
แลกกันบ่
เย็นดีแต่ว่าจืดนะคะ
เลทพันล้านหลวงพ่อรวยแม่นบ่ แม่นหรือบ่แม่น แม่นอยู่ ให้ยืมใช้จากมือนี้ได้มือเลขสิออก
สวัสดี 49 คนดูค่ะ
วันที่16 ยืมมือหนึ่งนะครับ
ให้เจะคล้าของแนวสัน
เงาอีกสักเพลงบอ
คลิปนี้ให้เบิ่งไอ้มนต์แคนนะคะ
เขาอีกสักเพลงหนึ่งเนาะ ขออนุญาตมาเขาน้ำเลยนะครับ มุ้ยภูเขาแห่งพี่นักมวยตรงเขาเอง
รับสมัครบอล
เส้นใดเจ้าก็เศร้าหักอ๋อ บ่เหงาตัวเงาเลยเนาะ <laughs> มา ยังอยู่ในความหักความแพงครับความคิดฮอด บ่ได้เป็นแฟนกันก็คิดฮอดกันได้ เป็นห่วงเป็นใจครับ
คนถ่ายน่ารักขอบคุณค่ะ
เราคือน้ำสาวคนที่เคยเห็นหน้า ผู้เคยส่งสายตา กับรอยยิ้มให้คือต่อ แม่นเจ้าหูแน่บ่น้องว่ามีคนคิดฮอดเด้อ เจ้าบัดหากาย และโดนปานใดจังสิได้พอกันไหมได้เที่ยวถาม หูบ่นอสาวคน งาม
เอาละเด้อจ้าส่งสิไปแต่งตัวก่อนเด้อ
อายที่จำทุกแรง เศร้า
เดี๋ยวไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ